มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
ที่ชอบเข้าป่าก็หาข้อมูลเรื่องวัคซีนฉีด
เป็นดังแดดสายลมเย็น
ป้องกันพิษเห็บ
ร่าเริงชัดเจน
ไม้นะคะทุกคน
ดังทานตะวัน
ทุ่งคาโมไมล์อยู่บน
เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มา
ไม้
ดามบ้านนา
ประจำประเทศสวีเดน อันนี้วันเรียกเอง
แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา
เป็นปีแรกค่ะที่สามีวันบอกว่าเธอต้องฉีดได้แล้วแล้วเราคง
แห่งพื้นป่าสวีเดน
ปีค่ะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา
เรามาฉีดวัคซีน
เห็ดป่าสวีเดน
ป้องกันเห็บหมัด หรือว่าสัตว์มีพิษ แมลงมีพิษในป่าค่ะ เป็นปีแรกนะคะที่วันฉีด วัคซีนป้องกันพิษจากเห็บในป่า เป็นปีแรกเลยค่ะ ถึงว่าคือวันวิ่งเข้าป่าแล้วคุณลุงนะคะ โทรให้วันออกมาจากป่าบอกว่าเธอเธอฉัน ล็อกเวลาฉีดวัคซีนให้เธอแล้ว วันเลยคิดว่าวัคซีนโควิดค่ะทุกคน ปรากฏว่าเป็นวัคซีน เห็บ fäkting ที่มีอันตรายมากๆเลยค่ะ วันเคยทำคลิปให้พี่ๆน้องๆดูนะคะ วันเข้าป่ามาสิบปีแล้วค่ะ วันยังไม่ได้ฉีดเลย เพราะว่าคือ วันยังไม่ได้เข้าป่าจริงๆจังๆมากนัก เพราะว่าเราทำงานด้วย แล้วก็เก็บเห็ดในช่วงวันหยุดเท่านั้นนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่ สามีวันบอกว่าเธอต้องฉีดได้แล้ว แล้วเราคงคงจะได้มาฉีดทุกปีค่ะ แล้วเขาก็หาวันว่างที่เราว่างตรงกันนะคะ ก็เลยได้วันนี้ค่ะ มันจะเป็นวัคซีนที่วัน ได้ฉีดครั้งแรกนะคะ แล้วมีผลเอฟเฟกต์ยังไงย้อนหลังวันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่คนที่เข้าป่าทุกคนควรจะฉีดค่ะ แล้วก็อย่างวันวันถือพาสปอร์ตสวีเดนวันก็ฉีดได้ แต่วันไม่แน่ใจว่าคนไทยที่มาเก็บ ผลไม้ป่าเห็ดป่าในช่วงหน้าร้อนนะคะ ที่เดินทางมาแต่ละปีด้วยพาสปอร์ตไทย วันไม่แน่ใจว่าเราจะมีเงื่อนไขยังไงนะคะ แต่ก็ลองค้นหาดูนะคะว่านักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติสามารถฉีดได้ไหมนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของตัว fäkting นะคะ ตัวเห็บซึ่งก่อนหน้านี้วันโดนกัดทุกปีเลยค่ะ เวลามันกัดนะคะ มันจะมีรอยดำๆที่ที่ผิวหนังเราค่ะ แล้วก็รอยดำจะอยู่ติด ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ไม่เข้าป่าก็มีโอกาสโดนกัดค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยู่สวีเดนก็มาฉีดวัคซีนป้องกันกันดีที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะ วันกับสามีก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว ครั้งที่หนึ่งค่ะ เงื่อนไขก็คือหลังจากที่ฉีดวัคซีนโดสที่หนึ่งแล้ว เราจะต้องกลับมาฉีดซ้ำอีกภายในหนึ่งเดือนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ภายในสามเดือนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ฉีดทุกห้าปีค่ะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ พอฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเราจะได้ใบวัคซีนค่ะ หรือใบนัดให้ฉีดครั้งต่อไป หรือใบประจำตัวบัตรประจำตัวของคนที่ฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะ
ขากลับนะคะ เราก็แวะกินข้าวเที่ยงค่ะ ที่นี่จะมีอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติ พิซซ่า สเต็ก แล้วก็ของปิ้งย่าง แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารรสชาติไทยหรือเอเชียค่ะ เจ้าของเป็นเวียดนามนะคะ จะมีอาหารที่ออก เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นรสชาติแบบไทยๆทั้งหมดเลยค่ะ มีไก่ย่าง ปอเปี๊ยะ ไก่ชุบแป้งทอด หอมทอด มีเฟรนช์ฟราย นะคะ แล้วก็มีผัดหมี่ซั่วค่ะ ผัดซีอิ๊ว แกงกะทิใส่หน่อไม้ เนื้อผัดน้ำมันหอย เมนูไก่แกงเผ็ด ไก่ย่างแบบนี้นะคะ มีทั้งปีกไก่แล้วก็น่องไก่ค่ะ แล้วก็เนื้อผัดใส่ หน่อไม้ค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมที่สุดเลยนะคะ ในบรรดาอาหารบุฟเฟ่ตรงนี้ มีทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่ง อาหารไทยจะได้รับความนิยมที่สุด คนจะกินเยอะมากแล้วก็อร่อยค่ะ
ขากลับจากฉีดวัคซีนได้หมวกใหม่ด้วยค่ะ มาดามบ้านนาสวีเดน ใบใหม่นะคะ วันอยู่ข้างทาง วันเจอดอกไม้ประจำประเทศสวีเดน อันนี้วันเรียกเอง อ๋อ เบรกรถเกือบไม่ทันเลยค่ะ ชื่อว่าดอกโบลคลิน โบลคลินนะคะ ออกเสียงแบบนี้ เป็นดอกไม้สีน้ำเงินค่ะ เขาชอบเกิดแซมลงไปบน ทุ่งข้าวบาเล่ค่ะ วันไม่แน่ใจว่าวันจะลุยไปได้ไหมนะคะ แต่วันอยากเก็บมากๆเลย เดี๋ยววันพาพี่ๆน้องๆไปชมค่ะ นั่นค่ะทุกคน ดอกโบลคลินนะคะ อยู่ในฟาร์มไร่บาเล่ค่ะ เต็มเลย ดอกสีน้ำเงินเข้มนะคะ นี่ค่ะ ได้มาหนึ่งกำนะคะ ดอกโบลคลินค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดอก อ่ะ อันนี้เป็นคาโมไมล์นะคะทุกคน ทุ่งคาโมไมล์อยู่บน อ่า อยู่ใกล้ๆกับทุ่งข้าวบาเล่ค่ะ
มาถึงบ้านแล้วค่ะ ภารกิจหมดสิ้นไปหนึ่งวันเลยนะคะ ตอนเช้าวันยังไปเก็บเห็ดอยู่เลยค่ะ คุณลุงก็เช็คหาที่ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อเห็บ แล้วแกเจอได้คิวตอนบ่ายสอง โทรตามให้วันออกจากป่าตอนเที่ยงค่ะ รีบมาอาบน้ำแล้วก็ขับรถไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว แวะซื้อของกินของใช้ แล้วก็แวะกินข้าวเที่ยงก่อนกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ขอเวลาจัดของใส่ตู้เย็นใส่ตู้นะคะ ซึ่งตอนนี้คือเราเน้นการซื้อเฉพาะของที่จะใช้เท่านั้นค่ะ ไม่เน้นซื้อ อ่า เยอะๆทีละครั้งแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีบางของบางอย่างเราไม่ได้กินก็ทิ้งเสียดายค่ะ ตอนนี้ต้องประหยัดด้วยการซื้อเท่าที่เราจะกินเท่านั้นนะคะ ก็เท่ากับว่าซื้อเป็นมื้อๆไปค่ะ
เราก็มานั่งคุยกันต่อนะคะ วันก็ได้ดอกไม้มาใส่แจกันค่ะ ก็เป็นดอกโบโลคลินกับดอกคาโมไมล์นะคะ สองสี จริงๆแล้วมันมีแบบเป็นฝูงเยอะ เป็นฝูงเรียกดอกไม้เป็นฝูง เป็นกลุ่มเยอะมากเลยค่ะ แต่มันต้องลุยทุ่งข้าวบาเล่เข้าไป แล้ววันก็เผลอไปหักเข้ามาด้วยหนึ่งต้นนะคะ โอ้ยขออภัยอย่างมาก เดี๋ยวเขาเห็นในคลิปเขาก็จะรู้ค่ะว่าใคร ไปหักดอกไม้เขา ตอนนี้วันจะเอามาจัดใส่แจกันนะคะ ระหว่างคาโมไมล์กับ อ่า โบลคลินค่ะ ซึ่งดอกโบลคลินมันก็จะมีที่แก่แล้ว แล้วก็ดอกอ่อนนะคะ จะอันนี้ดอก กิ่งนี้ยังได้อยู่ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องไปฉีดวัคซีนให้ทุกท่านฟังค่ะ จริงๆแล้วคนที่ ไม่ใช่เฉพาะคนที่ชอบเข้าป่านะคะ คือคนทุกคนค่ะจะต้องไปฉีดวัคซีน แต่ว่าวันน่ะไม่เคยฉีดเพราะว่า <laughs> หาข้ออ้างอีกแล้ว เพราะว่าในเมืองที่วันอยู่เขา ไม่มีที่ฉีดค่ะ เราจะต้องไปฉีดอีกเมืองหนึ่งค่ะ ก็คือ Karlstad เมืองใหญ่ที่สามีวันไปเข้าโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะต้องบุ๊กเวลาค่ะ ปีที่แล้ววันจะไปฉีดปรากฏว่าตอนที่โควิดมาหนักๆนะคะ เขาไม่มีให้ฉีด แฟกติ้ง เราเรียกว่า ที บี นะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่สวีเดนอยากได้ข้อมูลเดี๋ยววันลงชื่อให้ นะคะเราก็ไปฉีดได้เลยใน Karlstad คือฉีดทุกวันค่ะตอนนี้ ครั้งนี้เลยกลายเป็นการฉีดครั้งแรกนะคะแล้ววัคซีน ป้องกันเห็บเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าป้องกันเห็บนะมันทำให้เชื้อเห็บที่กัดเรานะคะมันอ่อนตัวลงทำให้คนที่จะโดนโดนพิษหนักๆก็จะกลายเป็นเบาลงนั่นเองนะคะไม่อันตรายเรียกว่าไม่อันตรายก็ไม่ได้ทุกคน วัคซีนก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัยนะคะเราต้องดูแลตัวเองค่ะคือดูแลตัวเองยังไงใส่เสื้อผ้าให้มันมิดชิดค่ะ แล้วก็เวลาที่เราออกจากป่าเราต้องสำรวจร่างกายเราทันทีค่ะว่ามีตัว fäkting ที่เป็นที่วันให้ดูรูปนะคะเดี๋ยววันจะเอาแนบให้ดูอีกเรื่อยๆซึ่งเห็บหมัดในป่าทุกตัวไม่ใช่ fäkting หมดนะคะมันมีบางตัวเท่านั้นที่เป็น fäkting ค่ะตัวมันจะแบนๆสังเกตง่ายๆคือเวลามันกัด มันจะฝังเขี้ยวลงไปข้างในเลยค่ะแล้วเราจะเป็นแผลอักเสบบางคันแพ้ทั้งปีเลยค่ะสามีวันแพ้ทั้งปีเลยนะคะ นี่นะคะเราได้หนึ่งช่อแล้วค่ะ แล้วก็ ก็คือมันอันตรายสำหรับบางคนมากค่ะ หาที่วางก่อน บ้านเราแคบนะคะบ้านเราแคบ แล้วทีนี้ คนที่ฉีดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางที่ดีก็คืออย่าให้เขากัดดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นก็ป้องกันนะคะอย่างตัววันเองใช้วิธีป้องกันโดยการฉีดยากันยุง ด้วย <laughs> สูตรไหนก็ไม่รู้ใครเป็นคนบอกว่าฉีดยากันยุงแล้วเห็บจะไม่กัดไม่ไม่มีนะคะก็เรียกว่าเราก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็เสื้อผ้าที่เราใส่เข้าป่าคือจะต้อง อ่ารัดกุมนิดนึงค่ะ คือไม่ให้มัน fäkting มันเข้าไปในตัวเราได้ถุงเท้าต้องใส่สูงขึ้นมาจาก อ่า กางเกงนะคะเอาถุงเท้าครอบกางเกงเอาไว้คือไม่ให้เขาเข้ามาในร่างกายเราได้นั่นเองค่ะแต่ว่าตัวเขาแบนๆกับทุกคนวันนะคะป้องกันทุกปีก็ไม่รอดค่ะ ก็กัดวันทุกปีเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราโชคดีไม่เจอตัวที่มันเป็นพิษ ถ้าตัวไหนที่มันเป็นพิษเราก็อาจจะแพ้ได้นะคะทุกคนก็สังเกตอาการด้วยตัวเองคือวันก็อ่านข้อมูลของคนที่เขาแพ้นะคะคือจะปวดเมื่อยไม่สบายแบบปวดเมื่อยค่ะเหมือนเราเป็นไข้หวัดแต่อาการแบบปวดเมื่อยหนักมากนะคะนั่นแหละ รีบไปหาหมอเลย แล้วถ้าโดนเขากัดนะคะมันจะมีการฝังเขี้ยวลงไปวันทำยังไงวันแกะออกเลยพี่น้องวันใช้น้ำมันน้ำมันมะกอกถูก็ไม่ออกค่ะใช้ยาหม่องป้ายก็ไม่ออกค่ะแล้ววันรำคาญมันมากนะคะแล้วมันก็จะเจ็บๆคันๆวันดึงมันออกเลยค่ะซึ่งเขาบอกว่าอย่าดึง อย่าดึงเพราะเวลาที่มันตกใจมันจะพ่นพิษลงไปในร่างกายเรานะคะ เขาก็จะมีน้ำยาที่ทามันให้มันออกค่ะ แต่มันไม่ออกจริงๆพี่ๆน้องๆ วันลองแล้วนะคะ มันไม่ออกเวลามันกัดคือมันฝังลงไปเลยขนาดว่ายาหม่อง แสบๆร้อนๆแบบนั้น มันยังไม่ออกเลยค่ะ ที่เหลือคือเราก็ต้องดูแลตัวเองดีที่สุดค่ะ แล้วก็ ฝรั่งบางคนนะคะ ที่เขาไม่เข้าป่าก็เพราะว่าเขากลัวตัวแฟกติ้งเนี่ยแหละค่ะ จะมีข่าวทุกปีค่ะว่าฝรั่งหรือคนไทยโดนกัดแล้วบางคนนะคะ ก็คือเชื้อขึ้นสมองค่ะ บางคนเชื้อฝังในร่างกายนะคะ ก็ทำให้เป็นอัมพาต อัมพฤกษ์ อัมพาตได้ค่ะ นี่คือพิษของเห็บแฟกติ้ง เลยทำให้หลายๆคนเขาไม่เข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ เพราะเขากลัวแล้วก็เขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาชีวิตเขาไปเสี่ยงทำไม เขาก็เลยกลายเป็นคนไม่เดินป่า <laughs> ส่วน ส่วนคนไทยนั้นอย่างวันนั้นนะคะ เราชอบเดินป่าอยู่แล้วค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็น เหมือนกันหมด แล้วก็ทุกคนจะต้องแพ้เหมือนกันหมดก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ ดูแลตัวเองค่ะทุกคน คนที่รักการเดินป่าก็ดูแลตัวเองที่สำคัญที่สุดคือ เวลาเราออกจากป่า เราจะต้องรีบอาบน้ำสระผม แล้วเสื้อผ้าที่เราออกมาจากป่านะคะ จะต้องใส่ถุงเอาไว้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ สัตว์ป่าที่มันอยู่ในเสื้อผ้าเรากระจายไปในบ้านเรา เพราะตัวมันเล็กมาก เรามองไม่ค่อยเห็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน วันก็เก็บมาแค่ แจกันเดียวค่ะ นี่ค่ะ เราได้ช่อดอกไม้จากดอกไม้ป่าที่เราแวะเก็บข้างทางเมื่อกี้นะคะ สวยไหมคะ เป็นสีธงชาติสวีเดนเลยค่ะ เหลืองฟ้า นี่ค่ะ ดอกโบลคินนะคะ ดอกไม้ข้างทางที่เราแวะเก็บแล้วก็คาโมไมล์ค่ะ ช่อนี้จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ต้องขยันเติมน้ำค่ะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันก็เล่าเรื่องเส้นทางที่วันไปฉีดวัคซีนเจออะไรบ้างทำอะไรบ้าง วันแวะกินอาหารบุฟเฟ่ที่เป็นรสชาติเอเชียหรือเรียกว่าบุฟเฟ่ไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็ แวะซื้อของมาสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ หลังจากโควิด หลังจากที่สภาพเศรษฐกิจมันได้รับผลกระทบ ทั่วโลกนะคะ ของกินของใช้แพงมาก เมื่อก่อนวันกับสามีวันจะคุม ค่าอาหารไม่เกินเดือนละ ห้าพัน โครนนะคะ คือการซื้อแต่ละครั้งมีสี่อาทิตย์ใช่ไหมคะ เราก็ซื้อบ่อยค่ะ ซื้ออาทิตย์ละครั้งก็ไม่เกินพันโครน ไม่เกิน สองพัน ประมาณนี้ เราจะควบคุมงบประมาณค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างมันแพงขึ้นก็ตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นมาค่ะ ทั้งค่าน้ำมัน ค่าอาหาร ค่าของกินของใช้ต่างๆ แพงขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ วันกับสามีวันก็เลยคุยกันว่าเรามาคุมเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ได้แล้ว แต่เราจะมาคุมเรื่องเราจะซื้อของกินที่กินหมด แล้วไม่เหลือทิ้งค่ะ ก็คือจะซื้อแค่กินหมด เมื่อก่อนเราอาจจะซื้อมาตุนบางอย่างเราไม่ได้กินเราก็ทิ้ง เราก็ใช้การ คิดดูว่าเราจะกินอะไร แล้วมันจะหมดภายในอาทิตย์แบบที่เราไม่ทิ้ง นั่นคือเส้นทางการประหยัดอีกอย่างหนึ่งที่เราพอจะทำได้นะคะ สำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สาวๆที่ชอบเข้าป่าก็หาข้อมูลเรื่องวัคซีนฉีด
ดามบ้าน
ป้องกันพิษเห็บ เห็บที่เป็นพิษนะคะก็
แห่งพื้นป่า
ทุกประเทศน่าจะมีเหมือนกันหมดค่ะก็ดูแลตัวเองนะคะ
สวีเดน
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา
บ๊ายบายค่ะ
สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน